กลับเข้าสู่คุยข่าวเช้าวันหยุดค่ะ หลายวันที่ผ่านมาพบว่ามีฝนตกในบางพื้นที่นะคะ ทั้งในพื้นที่ภาคกลางเอง ทั้งในต่างจังหวัดเอง แต่ว่าปริมาณน้ำฝนนั้นก็ยังคงไม่เพียงพอค่ะ เขาก็เลยได้มีการออกสำรวจปริมาณน้ำเหนือเขื่อนในพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ พบว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนนั้นก็ยังคงมีปริมาณที่น้อยอยู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยประชุมเตรียมแผนช่วยเหลือเกษตรกรที่จะปลูกข้าวนาปีค่ะ
เกาะติดปัญหาภัยแล้งพื้นที่อีสานกับคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรค่ะ
ขอบคุณมากครับถึงแม้ว่าช่วงระยะนี้จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนก็ตามนะครับแต่ก็พบว่าในโซนภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกนั้นยังคงประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ครับแน่นอนครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาบ้างก็ตามแต่ก็เพียงเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นแต่ก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำให้เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นครับเกษตรกรส่วนใหญ่จึงมีการชะลอในการปลูกข้าวนาปีกันครับ ที่จังหวัดชัยภูมิก็พบว่าปริมาณน้ำในเขื่อนจุฬาภรณ์เหลือน้ำเพียงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากความจุอ่าง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนที่เขื่อนห้วยกุ่มปัจจุบันนะครับมีน้ำในเขื่อนอยู่ที่ ห้าจุดสามหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากความจุอ่าง ยี่สิบจุดยี่สาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งนับว่าทั้งสองเขื่อนครับเหลือน้ำน้อยที่สุดในรอบ สิบ ปีซึ่งทางเขื่อนอาจจะต้องชะลอในการปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรครับเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูฝนทิ้งช่วงส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนายกิตติกุลเสภาศรีราพรผู้อำนวยการโครงการชลประทานขอความร่วมมือชาวนานะครับในพื้นที่ชะลอการทำนาปีออกไปก่อนเนื่องจากไม่มีน้ำเพียงพอจะหล่อเลี้ยงต้นข้าวในนาเนื่องจากพบว่าอ่างเก็บน้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน ยี่สิบ อ่างยังมีปริมาณน้ำกักเก็บที่ต่ำอยู่เหลือเพียงร้อยละ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรจากปริมาณน้ำความจุทั้งหมดนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งในจำนวนนี้มีอ่างเก็บน้ำอยู่ในขั้นวิกฤตที่ไม่สามารถส่งน้ำหรือปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรครับทำการเกษตรได้ในพื้นที่กว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ด้านจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้มีการประชุมเตรียมแผนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและได้ขอความร่วมมือครับไปยังเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ใช้น้ำในเขตชลประทานที่ไหลผ่านให้เลื่อนการปลูกข้าวนาปีออกไปก่อนครับเนื่องจากน้ำมีน้อยและทางกรมชลประทานนะครับต้องผันน้ำช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับไว้สำหรับอุปโภคบริโภค เช่นเดียวกันกับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกนะครับที่มีการตั้งฐานปฏิบัติการที่ฐานบินวัฒนานคร สองศูนย์หก อำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วก็ได้เร่งทำฝนหลวงเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำให้กับเขื่อนที่มีปริมาณน้ำน้อยและพื้นที่ทางการเกษตรในเขตภาคตะวันออกที่ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วงและภัยแล้ง และมาปิดท้ายกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีก็ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำทำนาเนื่องจากต้องประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงและภัยแล้งเช่นเดียวกันครับประกอบกับยังคงประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ในหลายอำเภอแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วก็ตามครับแต่ก็ยังคงส่งผลทำให้พื้นที่ปลูกข้าวกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับได้รับความเสียหายไปแล้ว นี่ก็เป็นสัญญาณนะครับบอกให้เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับในปีนี้นะครับถ้ามีการปลูกข้าวจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกข้าวในการชะลอปลูกข้าวออกไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาฝนทิ้งช่วงครับช่วงนี้ไปติดตามชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่แค่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบนะคะ ภาคเหนือ